อ่าวันนี้เราอยู่ที่ทะเลหมอกยูไล
ทะเลหมอก เราตื่นมาใช้ชีวิตนะคะทุกคน
วันนี้เราตื่น
พระอาทิตย์ขึ้นเราอ่ะจะประมาณหกโมงห้าสิบเอ็ดนะ แต่เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
เออเออ
เรียกพลัง
เออเออเออ
แบบต้องเก็บผมก่อนนะไม่งั้นสภาพคือกระเจิง
สุจริตนาง
มาชมทะเลหมอกค่ะ โอ้ยสวยว่ะ
สวยนะ ไม่ทันไรก็จะตีกันในเด็กพวกนี้
ผมจะให้เห็นม้าด้วยไง
พี่
อ้อมหนูมีดาบด้วยนะ
เฮ้ยลิดมีดสั้นควักออกมามีดหาย
ไม่ใช่หลุดลูก ยิ่งใหญ่อยู่วะ
ใหญ่เนี่ยหนักหัวอยู่เนี่ย โอ้ย อาจารย์วันนี้เริ่มต้นด้วยกัน เริ่มคลิปด้วยกันถ่ายวิดีโอ
อันนี้เรากำลัง ไหล
อะไรนะ
ยืนไหล
ไหลไหลได้อย่างเดียวตอนนี้
ยืนไหล
ใส่กันใส่กัน เออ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 
แบบต้องเก็บผมก่อนนะไม่งั้นสภาพคือกระเจิงศพผมที่ม้วนมา เราก็
ดูคนนี้สิ ไม่เห็น
เนี่ย เราตื่นมาใช้ชีวิต
ผม ผมที่สระเมื่อวาน
คนนี้ก็กลัวทรงผม
ไม่หรอก
ปิว
เราตื่นมาใช้ชีวิตนะคะทุกคน
วันนี้เราตื่นกันกี่โมงนะ
ดีหนูตื่นตีห้า
พี่ตื่นตีสี่คือ
พี่อ้อมกับพี่ปูตื่นตีสี่ครึ่ง
เพื่อที่จะ
ตื่นปุ๊บแคปเลยแคปอุณหภูมิ
มาดู <laughs> กี่องศาเช้านี้
โอ้ สวยจังเลยอ่ะเอามือถือพี่หน่อย
เธอไม่ใช่เขา
อันนี้คือทางขึ้นนะคะ เรามาจอดรถที่หมู่บ้านสันติชลแล้วก็
นั่ง
เหมารถขึ้นมาเท่าไหร่นะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทไปกลับ
สามร้อยบาทไปกลับสี่
สามร้อยบาท
ใช่
คน
ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดจำนวนคน
ไม่จำกัดเวลา
มันสนุกเลยแบบเก้าอี้มันแบบหมุนได้ด้วย
แล้วก็ไม่จำกัดอุณหภูมิด้วย
อ่า
อีน้องใส่กระโปรงอีน้องก็แบบว่า
อุณหภูมิมาเท่าไหร่ก็บ่ยัน
เออ
นะชาไม่ไหวแล้ว
เอ้ย ไอ้ยะ จากคนที่บอกว่าไม่หนาวไม่หนาว
ไม่เอาหรอก
เนี่ยอุณหภูมิตอนนี้นะ
ตอนนี้เท่าไหร่
สิบห้าองศานะ
อ่า
แล้วพระอาทิตย์ขึ้นเราอ่ะจะประมาณหกโมงห้าสิบเอ็ดนะ แต่เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
โอเค โกโก้
Don't wanna open up my When it's Monday.
ถามนะทำไมเราไม่นั่งหันหลังเราเอาหน้าไปทางนู้นเราจะได้ไม่ต้องปัญหาความเย็นงงมาก
ไม่ก็อาหารหลังผมมันก็จะมาอย่างเงี้ยเออ
ตอนนี้อยากจะบอกว่า
แล้วคือ
ขนตาเนี่ยกระพือกระพือมาก
แล้วคือซิป
ดูทางก่อนเธอ
คือหน้าตอนนี้สามารถแบบฉีดโบท็อกซ์เข้าไปได้เลยแล้วมันไม่
เธอดูทางก่อน สุดสุดความชัน ไหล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 
ก็จับแน่
นี่ไง
ทำไมไหลตามทาง
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่หยุนไหลมันจะไหลแล้ว
หนูไหลแบบไหลไปข้างหลังแล้วอะ
ไหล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 เลย
ดูดู
ไหลไหลไหลจ้า ถึงแล้วจ้า และแล้วเราก็มาถึงจ้า
เหมือนผมเหมือนนั่งมอไซค์เลยตอนนี้
สภาพเลยดูสภาพแต่ละคนสิ
ทำไม
ผมเหมือนนั่งมอไซค์เลยค่ะ
ทำไมหนูแบบไม่สามารถทรงตัวบนเก้าอี้ได้อยู่คนเดียว <laughs> เราไหลเป็นสเก็ตบอร์ดเลย
ไปลองลง
พี่ลินผมผม
กำลังจะขึ้น
อ่ะไปขึ้นไปข้างบนก่อน ต้องมาค่ะ เชิญค่ะ
ไปค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ
คืนกล้องด้วยค่ะ ทะเลหมอก
เฮ้ยอีก พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
ใช่
อันยองอันยอง
<laughs> อันยอง เต็มหน้าอยู่คนเดียวเนี่ย
เหมือนอยากตัวอยู่เกาหลีแต่ใจอยู่เชียงใหม่
ไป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 
นี่
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ ทะเลหมอกยูไหล
ทะเลหมอก
ข้างหลังที่อำเภอปาย
บรรยากาศดีมาก
ดูวิวบรรยากาศดีมากดูบรรยากาศโดยรอบ
หิว
มันมีแปะเนียนไหมคะเนียน
ดูหมอกดูหมอก
ดูหมอกนะ
อ่า ดูบรรยากาศโดยรอบ
แค่มีขนตาชีวิตเราก็ดีขึ้น
ไอ้อะ นี่
โอ
บรรยากาศจะเป็นแบบจีนๆ
้
อ่า
ดูสิดูสิ <laughs> โอ้ยภาพแตก
ไป ไปดูไปไปอาจจะมีเด็กหิว
หิวค่ะหิวตั้งแต่ตื่นมาเลย ตื่นมาพึ่ง
เป้าหมายเราคือ เป้าหมายเราคือตรงไหนนะ
หิว หมั่นโถชาจีน
ไป นี่นะคะ
รับอะไรดีคะ
นี่มันโถทอดมันโถนี่
เป็นข้าวต้มหมูใช่ไหมคะ
กี่ลูกดีคะ ข้าวต้มไก่ค่ะ
ข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่สี่
ข้าวต้มไก่สี่
ใส่ไข่ไหมคะ
ใส่ไหม
เป็นไข่ลวกค่ะ
ใส่
อันนี้ชาไหมคะ
บัตรโถจีชิม
นี่นะคะลองชวนชิม เอา
ซื้อหลายอย่างมัน
เป็นข้าวต้มยำเช้านะคะ
มันต้องโถ
โอนตีนสองกาแฟ
กระเทียม
กาแฟทีนวันหรือว่ากาแฟดำ
และแล้วตากล้องยังคงเป็นคนเดิมตากล้องสุดสวย
เอาป่ะ มานี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออ
ทะเลหมอก ยุนไล หมุนตาม
ไหล ยุน
หมุนตามหมุนตามหมุนตาม
นอกจากสามร้อยแปดร้อยกว่าคนที่เวียนหัวแล้ว
กล้องหมุนตามด้วยค่ะ สุจริตนาง
มาชมทะเลหมอกค่ะ มาชมทะเลหมอก
รีวิวทะเลหมอกค่ะรีวิวทะเลหมอกค่ะ
สวยงามมากค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ใครที่จองโรงแรมไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะ กินอาหารเช้า สั่งอาหารเช้านะคะ ให้มากินอาหารเช้าที่นี่ค่ะ ข้าวต้ม ไก่ อร่อยนะคะ หมั่นโถวมีทั้งแบบนึ่งและแบบทอดนะคะ ไม่ถ้าเกิดคุณสั่งข้าวต้มแล้วคุณไม่ได้กินเยอะ ไม่ต้องเอาหมั่นโถวมาเยอะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหลือ มีชาจีนค่ะ มีโอวัลติน มีกาแฟนะคะ แต่ว่าชาจีนที่นี่อร่อย ลองชาจีนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณน้องคุณน้อง สัมภาษณ์คุณน้องหน่อยค่ะ <laughs> น้องมาทำอะไรที่นี่คะ
มาถ่ายรูป
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ดใหญ่แล้วลูกของคนเห็น ขนจมูกเห็นขนจมูก
เหมาเหมา กรุณานั่งเอ่อ station เดิมใช่ไหม
Station เดิมมุมเดิมครับ
ใช่
รึบ เดิมครับ
อืมหนีบไว้นะ ทิปเดี๋ยวไหล เดี๋ยวไหลมา
มันตรงนี้ไหม
ทำท่าหนาว
<laughs> ไปกันเลย ว้าว
โอ้โห
ชึบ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 ค่ะ
โอ้โห ลองไปที่ละกู
เทค่ะ เทมาข้างหน้าค่ะ
ก็เขาบอกแล้วไง
ใส่อยู่
อ่ะไงหลังหลังฉันแน่นเลย
โอ้ยไหลจ้ะ <laughs> ไหลลงมาเลยจ้ะ
ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนได้นะ
สบายเลยเรา
ไหลมารวมตัวกันเลยจ้ะ
โอเคโอเค
ไหนหมวก อ๋อ
เขาใส่เสื้อสามชั้นนะ
จริงปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออสามชั้นใช่
ไหนบอกไม่หนาวไงสิ
เดี๋ยวนะ ตอนแรก ตอนแรกหนูอยู่ตรงนู้นทำไมตอนนี้มารวมอยู่นี้แล้ว
หนูอยู่ตรงนี้หนูไม่อยู่ตรงนี้ ดูการเก่งของหนู ยิมนาสติกต้องเข้าแล้วแหละ เด็กๆไม่ใช่เรียนไม่ค่อยได้เรียนการทรงตัวกระโดดเชือกไม่เป็น คือหนาวแต่หน้าหันมาทางนี้นะแต่หนาวนี่หน้าทางนี้
เดี๋ยวนะก่อนมาใครบอกนะว่าไม่หนาว
หนู หนูเอง หนูเอง หักสี
สภาพน้อง
ไม่
ไฮ พอเมื่อลงมาถึง สภาพน้องเป็น
ดีนะ
ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านสันติชล
กระดิ่งคู่รัก
ที่ปลายกระดิ่ง
กระดิ่งคู่รัก
คู่รัก บรรยากาศก็จะสไตล์จีนนะคะ จีนยูนาน เกาลัดค่ะ ค่ะ ก็จะมีบวย บวยเยลลี่
วายผลไม้ชิมได้นะคะลูกค้า
ค่ะ
ลองชิมดูไหมรสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
นี่ไงชุดจีนเต็มไปหมดเลยนะ โห ชุดแบบอลังการมาก
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my
อ๋อถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนชุด เราจะไปถ่ายรูปกัน นี่ฮองเฮามาแล้วหนึ่ง ไปค่ะฮองเฮากำลังติด
ไม่บีบใช่ไหมคะ ใช่ เดี๋ยวกลับมาชิมด้วยชิมชาชิมไวน์
มีเยลลี่ขายกันด้วย
ก่อนรอนะ
คนนี้เป็นไรคะ
ก่อนรอนะ เป็นฮ่องเต้ ไม่ใช่เป็นจอมยุทธ
<laughs> ถือกระบี่
จอมจอมยุทธ Excel บัญชี โอ้ย ก็เป็นจอมยุทธบัญชี
คนนี้เป็นไรคะ สนมนางในของฉัน
อันนี้เป็นชุดอะไรอ่ะ
จอมยุทธหญิง
จอมยุทธ เขาเป็นจอมยุทธ
ถือ ถือกระบี่
เรื่องลือในด้านศิลปะการพูด
โอเค
จริงดิ จริง เออ
<laughs> เสียดสีทิ่มแดงนะ
อย่าให้ได้พูด อย่าให้ได้พูด เพื่อนตายได้ค่ะ
สวยพี่อ้อมสีเนี่ย พอเนี่ยเข้ากล้องพี่
คะ
คง สีม่วงค่ะ สีม่วงที่แขวนอยู่ นี่ แต่ถ่ายรูปสวยนะสีเนี่ยหนูบอกเลย
หัวมาก
น่ากลัวมาก
หนักหัวมาก
ขอทัชลุกหน่อยนะคะ เอ็นดูค่ะ หมุนหนึ่งกลุ่มค่ะ ความกุยกราย ความกุยกรายของชาย เอ็นดู
ใส่รองเท้าผ้าใบนะ
จำเป็นฮองเฮารุ่นใหม่ค่ะ เอ็นดู
นี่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  นี่มีห้าวมีห้าว
ส่งเราก็ได้ซะด้วย
เพราะฉันจะเป็นจอมยุทธจะเป็นสนมเฉยเลย
แต่หนูไปแต่ง
จะได้ดูดุ
ท่านพี่
อ้อมหนูมีดาบด้วยนะ
เฮ้ย ดี
เราจะเป็น เอ่อ เราเป็นใครสัก
เธอต้องถือดาบนะเธอเป็นองครักษ์
แต่ ทำไมเราดูแต่งแล้วดูเต็มเลยล่ะ
ใช่ไหม ทำไมแต่งแล้วเต็มเนาะ
แต่งปุ๊บเต็มเลยอะ
ไอเนี้ย มันมาแบบเข้าพอดีเลย
ไม่แล้วแล้ว
อ่า อันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
จอมยุทธ
ท่านจอมยุทธ
ยังยังมีจอมยุทธ
จอมยุทธมีดมีดบิน
ฤทธิ์มีดสั้น
ฤทธิ์มีดสั้น แม่นางและคุณชาย โอ้ มีดบินจริงด้วย ตอนนี้หนักหัว
ของเราต้องอดทน
ของเราต้องอดทน ของเราต้องอดทน
ของเราแบกภาระเยอะ
เฮ้ย สีม่วงอยู่ในกล้องสวยมากเลยอ่ะ
พี่พักก่อนค่ะ
แล้วก็เวลาพี่เดือดนะคะช่วยใส่ไว้ที่หัวก่อนนะคะเวลาถ่ายรูปก็ปล่อยมันได้
อ๋อเดินต้องอย่างนี้
แล้ว พี่เขาใส่หมวกให้นะคะ
เฮ้ย อันนี้เต็มชุดแล้วนี่เต็มยศครับ เสียงแทนแทนแทน
มาเรีย
แทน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  อันนี้ยังไม่เต็มยศนะคะ ส่วนคนนี้
ของทุกคน
จอมยุทธมีดบิน
ฤทธิ์มีดสั้น
ฤทธิ์มีดสั้น ควักออกมา มีดหาย
ไม่ใช่หลุดโลกมันดู ดีอยู่ดี
นี่ มีอุปกรณ์ให้เล่นครับ นี่ สุด
โอเครักใคร
เจ้า เจ้าไว้ชีวิตข้าเถอะ เจ้าจะปิดชีวิตข้าไม่ได้ เจ้าต้องเป็นองครักษ์ข้าไม่ใช่หรือ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาด้วยนะ
จ้องแจ้งจ้อง
จอมยุทธ ท่านจอมยุทธจ่ายตังค์ด้วย
สแกน
ต้องมัด
ต้องใส่หมวกไหม
ไม่ต้องมัดก็ได้มั้ง
เดี๋ยว หมวกนั้นเหรอ
หรือไม่ต้องใส่ดี ต้องใส่
ใส่ดีกว่ามันต้องใส่
เหรอ
ถ้าไม่ใส่มันจะไม่นี่
ยิ่งใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เนี่ยหนักหัวอยู่เนี่ย
อืม
เอ็นดูหางเปีย
มีห่างเปียนะคะ
พาดคอดิพาดคอพาดคอตวัดไปฝั่งโน้นตวัดไปฝั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่แทงเขาซะแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะ อย่าตีกันเองนะมีดาบคนละอันเนี่ย
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。
อ๋อเดินได้ไหม
โอ้ย
ผมข้างหน้าพี่
ท่านจอมยุทธไปยืนอยู่ไกลๆหน่อยดิไปยืนให้เห็นเต็มตัวหน่อยดิ ท่านจอมยุทธ ท่านจอมยุทธท่านห้าวเหลือเกิน ท่านไปไปเล่นกันสองคนไป ไปเล่นดาบข้างนอกไปไปเข้ากล้อง ไปเข้ากล้อง
เดินไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันเข้ากล้อง ไม่ทันเข้ากล้อง
ตายแล้ว
ตาย
ยังไม่ทันอะไรเลยตายซะละ ไม่ทันไรก็จะตีกันในเด็กพวกนี้ เฮ้ยเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วถ่ายเป็นวิดีโอ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me. Every time I train myself
น้อง น้องทำอะไรคะ
ถ้าเกิดพี่ไม่ใส่หมวกอะ จะได้
พักดาบ พักดาบ
ถ้าเกิดไม่ใส่หมวก
The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world.
Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I hear?
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트! 아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 Kissy face.
เราอย่าออกค่ะ เพิ่งวันที่สองเองนะคะ
ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวกิ่วลม
อันนี้ค่ะสีสีนี้กับสี
ว่าย่างแห้งกับบ่แห้ง
อืม
มันต่างกันตรงนั้นละ
เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
เอ่ออันนี้ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์
ประโยชน์ของ reflector นะคะ อีกหนึ่งประโยชน์
พุ่งหันเข้าเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้อมกินเที่ยวด้วยนะคะ